ไม่มีอะไรตลอดไปหรอก เมื่อไหร่ที่เราจากไป เมียก็ต้องมีชีวิตที่เหลือของเขา เขาต้องอยู่ต่อไป ลูกก็ต้องใช้วันเวลาที่เหลือเติบโต ไปในเส้นทางเดินของตัวเอง พ่อกับแม่จะอยู่ดูแลเราได้นานแค่ไหนกัน วันหนึ่งก็ต้องหมดเวลาของท่าน ไม่มีอะไรตลอดไป ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรถาวร แม้กระทั่งดีหรือชั่ว ชั่วทั้งชีวิตก็ไม่มี ดีตลอดเวลาก็ไม่ใช่ ไอ้ที่ว่าชั่วแสนชั่วก็ยังมีมุมดีๆ ไอ้ที่ว่าดีแสนดีก็เคยผ่านชั่ว วันหนึ่งเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว วันหนึ่งเราก็ต้องไป วันหนึ่งก็จะไม่มีใครจดจำเราได้ ไม่มีใครนึกถึงเรา ไม่แน่นอน ไม่ตลอดไป เดี๋ยวเราก็จากกันแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องแยกย้าย อยู่ให้มีความสุข มีประโยชน์ มีคุณค่า ไม่ต้องสนใจว่าใครจะสรรเสริญหรือด่าทอ โกรธทำไม เสียเวลา เกลียดทำไม เสียสุขภาพจิต อิจฉาริษยาทำไม เสียพลังงาน เดี๋ยวเราก็จากกันแล้ว ขอขอบคุณวิชาชีวิตด้วยนะครับ